เราไปดูกันที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ สำหรับทางด้านเจ้าบ้านอตาลันตาผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สอง โดยนัดล่าสุดบุกไปถล่มปาม่าถึงถิ่น ห้าประตูต่อสอง ส่วนทางด้านทีมเยือนหนังเบเนเวนโตผลงาน ห้า นัดหลังสุด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับกายาลี่ไปถึง สามประตูต่อหนึ่ง สำหรับการเจอกัน สาม ครั้งก่อนหน้านี้ของทั้งสองทีมนะครับ เป็นทางด้านอตาลันตาที่เอาชนะไปทั้ง สาม ครั้งในการเจอกัน สำหรับความน่าจำเป็นของคู่นี้ผมมองว่าอตาลันตาเองทีมอันดับสองต้องการ สาม แต้มเพื่อแชมเปี้ยนลีก ขณะที่เบเนเวนโตทีมอันดับสิบแปดต้องการ สาม แต้มเช่นกัน แต่เป็น สาม แต้มเพื่อการอยู่รอด เกมนี้น่าจะสู้กันอย่างเต็มที่เพื่อ สาม แต้ม สาม แต้มแห่งการอยู่รอด และ สาม แต้มเพื่อแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับอตาลันตาและเบเนเวนโต เราไปดูกันที่ราคาต่อรองต่างๆกันครับ สำหรับวันนี้ราคาผู้ชนะเจ้าโต๊ะเปิดจ่ายให้ทางด้านเจ้าบ้านอตาลันตา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด และจ่ายให้ทางด้านทีมเยือน สิบห้าจุดหกศูนย์ ซึ่งถ้าเรามองจากราคาตรงนี้ที่เจ้าโต๊ะเปิดมาแล้วนะครับ เจ้าโต๊ะบอกเลยเลยว่าคืนนี้ <coughs> เบเนเวนโตไม่มีโอกาสที่จะชนะอตาลันตาได้อย่างแน่นอน แล้วเราไปดูกันที่ราคาสูงต่ำครับ เปิดมาที่ สี่ ลูก สี่ ลูกผมมองว่า สอง ลูกมีสำหรับอตาลันตาและเบเนเวนโต แต่จะมีถึงลูกที่สามหรือเปล่านั้นเราต้องมาลุ้นกัน เพราะ <coughs> ทั้งสองทีมก็มีปัจจัยที่ คล้ายๆกันอยู่คืออตาลันตาก็ต้องการแต้มเพื่อแชมเปี้ยนลีก และเบเนเวนโตก็ต้องการสามแต้มเพื่อความอยู่รอด ยังไงเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับอตาลันตาและเบเนเวนโตว่าจะมีถึงลูกที่สามหรือเปล่า เราไปต่อกันที่ราคาต่อรองครับ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ราคา มีครึ่งลูกควบสอง สองลูก สองลูกควบ สองลูกครึ่ง และก็สองลูกครึ่งครับ ในเกมคืนนี้ผมมองแล้วว่าอตาลันตาช่วงหลังยิงเป็นว่าเล่นเกมลุกไหลลื่นและน่าจะเป็นงานหนักสำหรับเบเนเวนโตในคืนนี้ผมเลยให้ ต่ออตาลันตาในราคา ครึ่งลูกควบสองครับ เพราะมองว่า เบเนเวนโตคือเขา ฟอร์มฟอร์มห้านัดหลังเขาคือแบบภาษีเขาไม่แบบไม่ไม่ดีเลยครับ และมาเจอกับอตาลันตาที่อยู่ในช่วงกำลังแบบ ฟอร์มเขากำลังจัดแบบ จับยิงจับยิงนะครับ ทำให้ผมมองว่าในคืนนี้เบเนเวนโตเขาเจองานหนักอย่างแน่นอนครับ และทุกครั้งผมจะย้ำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเสมอว่า ฝึกวิเคราะห์ให้เป็นนิสัย เย็นให้พอรอให้เป็น ดูบอลให้เป็นบริหารเงินให้ได้ การพนันมีความเสี่ยง แต่ถ้าทุกคนทำสามข้อที่ผมกล่าวไปก่อนหน้าได้ เราก็จะอยู่บนความเสี่ยงและเราจะได้เงิน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ